สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบนะครับ วันนี้ก็จริงๆจะเห็นว่าชุดเดิมนะครับ เพราะว่าวันนี้หิ้วมาหลายกระบอกเอามาให้รีวิวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวปืนสั้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ ผมครอบครองมา 11 ปีแล้วเหมือนกับจากไอ้ short clip ที่ได้บอกไว้นะครับ ตัวนี้เรียกว่า Glock 21 Gen 3 SF นะครับ ย่อมาจากคำว่า Short Frame คือตัวด้ามในแนวหน้าหลังเนี่ยมันจะแคบกว่าGlock 21 ทั่วไปฉะนั้นถ้ามือไม่ใหญ่มากเนี่ยกำจะค่อนข้างพอดีจะสบายนะครับ ทีนี้เนี่ยไอตัวนี้เนี่ยผมก็ทำอะไรไปหลายอย่างเหมือนกันด้วย ความซนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า ตัวเนี้ยทำให้ผมได้รู้จักกับพี่เจี๊ยบนิวานีแท็กติคอลนะครับ พี่เจี๊ยบหลังไมค์มาทัก เพราะว่าพี่เจี๊ยบเนี่ยใช้ 21 SF เหมือนกันนะครับทำให้เราเป็น the gang buddy กันมา 10 กว่าปีแล้วครับ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วมาก แล้วก็แต่ก่อนก่อนที่พี่เจี๊ยบจะมีร้านแต่งปืนและเป็นช่างแต่งปืน แนวหน้าแต่งไกก๊อกมือหนึ่ง แถวโซนนี้เลยนะครับ ก็ตอนนั้นน่ะ พวกอะไรไอ้พวกของแต่งพวกเนี้ย ผมยังอาศัยฝากซื้อฝากหิ้วอยู่
ครับ
ตอนนั้นพวกกันอยู่อเมริกาอะไรเงี้ย ผมก็สั่งของจากอเมซอนบ้างอะไรบ้างไปลง eBay บ้าง ไปลงที่บ้านเพื่อน แล้วก็เวลาเขากลับมาเมืองไทยหรืออะไรก็ฝากเขาเข้ามา แต่ว่าก็ไม่มีอะไรที่เป็นชิ้นส่วนอะไรส่วนควบคุมที่ผิดกฎหมายเลยนะครับ แต่ที่ฝากหิ้วมาก็เป็น ถูกกฎหมาย
ครับ
นะครับ ทุกอย่างมาดูว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ
ครับผม
ก็คือตั้งแต่ตอนนู้นและ จริงๆตัวนี้เป็นของสวัสดิการสนสกซึ่ง มันให้ตัวปลด สไลด์เนี่ยเป็นทรงเหลี่ยมเพชรมาอยู่แล้วนะครับ แต่ตอนนั้นนะศูนย์ก็จะเป็นศูนย์ติเตียมเรืองแสงของ Glock เองธรรมดา ผมก็เปลี่ยนเป็นศูนย์ของ อเมริโก นะครับอเมริโกที่ อาจจะเป็นติเตียมหลังติเตียมหน้า แต่ด้านหน้าเนี่ยมันจะ ใส่สีเพิ่มความสว่างกลางวันเข้าไปเป็นสีสะท้อนแสงสีส้มนะครับ เพิ่มความคมชัดนะครับ ปิดท้ายเนี่ยจะเห็นว่าปิดท้ายเนี่ย กับตัวปิดส้นแม็กเนี่ย ตอนนั้นผมก็สั่งมาจากที่เดียวกันก็เลยกลายเป็นลาย Grim Reaper เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวไกเนี่ย ชุดลั่นไกเนี่ยก็เป็นชุดลั่นไกของ glockstore.com Glock Store นะครับ เอ๊ะ ใช่ไหมเออใช่แล้วล่ะ Glock Store นั่นแหละ น้ำหนักไกก็น่าจะลดลงมาได้สักปอนด์2ปอนด์เฉยๆครับ ไม่เยอะมาก เพราะว่าไม่ได้ใส่สปริงตัวเบามากกลัวว่ามันจะสับไม่แตกนะครับ แล้วก็ผมก็ซนไปพอสมควรนะครับ ทั้งเคยใส่บอแม็กทั้งอะไรเรียบร้อยนะครับ ปาด เว้าส่วนหน้าเองนะครับ ใช้หัวกรอ Dremel เนี่ยนะครับ ปาดเว้าส่วนหน้าเองนะครับ แล้วก็แต่ว่าไม่ได้ทำ stipple ด้ามหรืออะไรนะครับ พอดีพอไปทำ Cerakote มาเนี่ย ผิวของ Cerakote เองเนี่ยมันสาก Cerakote นี่ก็เป็น Cerakote ทำที่เชียงใหม่เนี่ยแหละนะครับ สี silver หรือจะสีเทาหรืออะไรก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ บอกไม่ถูกเหมือนกัน แล้วก็ตัวไฟฉายนี่ก็ต้องบอกว่าเป็น ไฟฉาย Olight รุ่นแรก ๆ เลยก็น่าจะอายุใกล้เคียงกับปืนเหมือนกัน น่าจะเกือบ 10 ปีหรือประมาณ 10 ปีแล้วเหมือนกันนะครับ ก็เป็น Olight Valkyrie PL1 ที่ผมชอบตัว Olight เนี่ยเพราะว่าตัว housing ของไฟฉายเนี่ยมันเป็น เข้าใจว่าเป็นอลูมิเนียมนะครับ ไม่ใช่พลาสติกเนาะ
ครับ ครับใช่ครับผม
เป็นอลูมิเนียมแต่ตอน
ทนแรงกระแทกได้ดีครับ
ใช่ แต่ตอนนั้นเนี่ย
นะครับ
แล้วก็ไฟฉายขออนุญาตนะครับ ปืนปลอดภัยนะครับ
ครับผม
ไฟฉายเนี่ยก็ มีทั้ง strobe mode แล้วก็มีทั้งแบบ static
ครับ
นะครับ ได้หมดเลย จะ ปล่อยก็ได้ หรือจะกดคาก็ได้นะครับ แล้วก็ อะไรกันอ๋อถ่านของไฟฉายรุ่นนี้เป็น ถ่าน ตัวไฟฉายไม่ใช่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร USB charging ไม่ใช่เนาะอันนี้ก็ยังใช้ถ่านอยู่
ครับ
แต่เป็นถ่านที่
เอามาชาร์จกลับมาใหม่ได้
ชาร์จได้
ครับ
เป็น rechargeable นะครับ ซึ่งเอาจริงไฟอะทนมากเลยนะครับ ผม
ครับ
ไม่ค่อยได้เปิดอะไม่ค่อยได้เปิดก็ไม่ค่อยได้ชาร์จเท่าไหร่
ครับ
พอจะมา ซ้อมทีอยากจะทำอะไรกันงี้ทีก็เอาไปชาร์จสักทีหนึ่งแล้วก็อยู่ได้ยาวเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เปลี่ยนนะครับ ก็จะเห็นว่าตัว guide rod เนี่ยเปลี่ยนนะครับ guide rod เดิมของ Glock มันจะเป็นโพลิเมอร์เนาะ
ใช่ครับผมครับ
ใช่ไหมครับ ไอตัวนี้เปลี่ยนเป็นมันก็จะเป็นโลหะนะครับ
ครับ
แต่ว่ามันเป็น guide rod ลดแรง recoil ของ DPM
ครับ
guide rod ซึ่งก็มีปกติจะมีสปริงมาให้เปลี่ยนหลายขนาดเหมือนกัน แล้วแต่ว่ายิงลูก จริงลูกซ้อม แรงเบาขนาดไหนก็ เลือกได้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็ใส่ไว้กลางๆครับ
ครับ ครับทุกคน เดี๋ยวคุณหมอเอก็จะทำการทดสอบ เล็กๆน้อยๆนะครับ ใช้กระสุนลูกซ้อมหัวกึ่งตัดนะครับ บรรจุกี่นัดนะครับผม
ตัว magazine นี้จุ 13 นัดนะครับ
ครับ
สามารถบวก1ในรังเพลิงได้ แต่ว่าก็ไม่ได้บวกครับ อันนี้ปืนปลอดภัยไม่มีลูกอยู่ข้างในนะครับ
ครับ ครับผม เป้าที่ทดสอบวันนี้นะครับผมก็จะเป็นเป้าเพจเหล็กนะครับ กับลูกมะพร้าวแถมสักหน่อยนึงแล้วกันนะครับ
ครับ
โอเค ผมอยู่ด้านหลังปลอดภัยแล้วครับ คุณหมอพร้อมเริ่มเลยครับ
พร้อมนะ
โอ้โห Glock ยังไงก็เป็น Glock นะครับ ยิงแบบไหลลื่นมากเลย ครับ ปืนเคลียร์ปลอดภัย ครับ ครับผมก็เป็นการทดสอบเล็กๆน้อยๆนะครับกับการทำงานระบบของ Glock ไหลลื่นนะครับยิงสนุก
ครับยังไงก็ก๊อกก็เป็นก๊อกนะครับก๊อกเป็นปืนที่ใช้ง่ายดูแลง่ายไว้ใจได้นะครับ จะมองว่าหล่อก็ได้ อันนี้แล้วแต่ละคนนะครับ บางคนก็มองว่าหล่อบางคนก็มองเฉยๆบางคนก็มองไม่หล่อนะครับ ผมก็มองมันหล่อเป็นบางวันบางวันก็ไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่
ครับ <laughs> โอเคครับผมสำหรับ Glock คลิปทดสอบ
ครับ
Glock ในวันนี้นะครับ
ครับ
หวังว่าคงจะถูกอกถูกใจท่านนะครับ แต่ที่สำคัญครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานนะครับ ขอขอบคุณคร
คัรับขอบคุณครับ
บ